สบายดีพี่น้องมื้อนี้ช่องไข่แก้วสิพาพี่น้องมากินขนมจีน มากินข้าวปุ้นเนาะน้ำยาป่าบ้านเฮา ผักหลายๆ30 บาท มื้อนี้เฮ็ดงานเป็นมื้อสุดท้ายพี่น้อง มาเด้อมากินนำกัน แซ่บๆ น้ำยาป่า มากินนำกัน แซ่บอยู่ เติมบักพริกป่นใส่จักหน่อย ผู้ใดได้กลับบ้านสงกรานต์ก็ดีใจนำเด้อ แซ่บแซ่บอยู่ ผู้ใดได้โบนัสสงกรานต์ก็ดีใจนำ แป๊บหนึ่งไปหาไปตักข้าวมาห่องท้องก่อน มากินต่อ แซ่บๆนำกัน แซ่บอยู่ ถ้าเพื่อนๆคนใดเฮ็ด YouTube อย่าลืมอัน เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ เข้ามาเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ที่สิไปติดตามเด้อ ถ้าคนใดเฮ็ด YouTube ใหม่ อยากให้ติดตามนะ ถ้าเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็คอมเมนต์ นี่ก็มือใหม่กัน มือใหม่หัดเฮ็ด YouTube ยังจำบ่ได้อยู่ว่า เจ้าของอัน เขาสมัคร ใช้อีเมลเขาสมัคร Google นะ ลงชื่อเขาใส่ เจ้าของใส่เมลใดวะมันมีเมลแบบว่า เมลอัน ที่เขาให้มาตอนซื้อโทรศัพท์ เมลที่ร้านโทรศัพท์เฮ็ดให้กับเมลเจ้าของเอง จำบ่ได้เด้อ หาวิธีแก้อยู่ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ ผู้ใดเฮ็ด YouTube ใหม่เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ก็ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งไลค์แล้วเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็เข้าแล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เด้อสิเข้าไปติดตาม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ว่าคันยาวไปเดี๋ยวมันสิเซ็ง